ติดตามได้จากพยากรณ์เพื่อการท่องเที่ยวในลมฟ้าพยากรณ์กับคุณสุหัชชาและคุณสุนิดาสวัสดิพรพัลลภได้เลยครับ
หน้าร้อนแบบนี้เรามาเล่นว่าวกันดีกว่านะแตง เอาเลยเตยช่วงนี้เนี่ยมีงานเล่นว่าวหลายที่เลยนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์เพื่อการท่องเที่ยวกับพวกเราสองคนแตงค่ะ และเตยค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงหน้าร้อนของทุกปีนะคะ ประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน หลายพื้นที่ก็นิยมเล่นว่าวกันค่ะ เป็นเพราะว่ามีลมว่าวพัดเข้ามานะเตยก็เลยทำให้เล่นว่าวกันได้สนุกขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะ ลมว่าวหรือว่าลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือลมสำเภาหรือลมตะเภานั่นเองค่ะ ที่เรียกว่าลมสำเภานะแตงก็เป็นเพราะว่าในสมัยโบราณค่ะ ลมตัวนี้นะคะพัดพาเรือสำเภาที่ขนสินค้าจากจีนเข้ามาในบ้านเรา ซึ่งลมตัวนี้นะคะจะพัดมาทางฝั่งตะวันออกและฝั่งอ่าวไทยค่ะ ก็เลยทำให้กระแสลมค่อนข้างดี เวลาเล่นว่าวในช่วงนี้ก็เลยสนุกเป็นพิเศษนั่นเองอ๋อ
อ๋อ
เป็นแบบนี้นี่เองนะเตยมีหน้าล่ะอาทิตย์นี้หลายพื้นที่เลยจัดงานเล่นว่าวกันขึ้นนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่ชายหาดชะอำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือว่าหาดสมิลาจังหวัดสงขลานะคะ ใครสนใจก็ไปเที่ยวกันได้นะคะ ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทำกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ แล้วการวิ่งเล่นว่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยค่ะ ใครจะไปเล่นว่าวในอาทิตย์นี้นะคะ รับรองสนุกแน่นอนแตง เพราะว่าลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคตะวันออกและภาคใต้มีกำลังแรงอยู่พอดีค่ะ แต่ว่าก็อาจจะทำให้บางพื้นที่ของภาคตะวันออกและภาคใต้ในช่วงนี้มีฝนเป็นบางแห่งนะคะ แต่ว่าก็เป็นฝนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนนะคะ ช่วงนี้ก็มีอากาศร้อนและฟ้าหลัวในตอนกลางวัน แถมอุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนคลื่นลมฝั่งอ่าวไทยตอนนี้นะคะ คลื่นมีกำลังแรงขึ้นค่ะ คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นลมฟ้าเตือนภัยวันนี้ค่ะ จึงต้องขอเตือนชาวเรือให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังกันหน่อยนะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะ ที่ภาคเหนือนะคะ ตอนเช้ามีอากาศเย็น แต่ว่าตอนกลางวันมีอากาศร้อน ทางด้านภาคอีสานมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน มีฝนด้วยเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากจะตกทางตอนล่างของภาค ทางด้านภาคกลางท้องฟ้าโปร่งเป็นส่วนมาก มีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ทางด้านภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันเช่นกันค่ะ และมีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากจะตกตามชายฝั่งค่ะ ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะ ช่วงนี้มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ขณะที่ฝั่งอันดามันค่ะ ยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ เช่นเดียวกันกับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ที่อากาศร้อนขึ้นในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอาเซียน Weather วันนี้นะคะ เรามาตามติดกันต่อถึงสถานการณ์ไฟป่าในจังหวัดเรียวบนเกาะสุมาตราของอินโดนีเซียกันค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะก็ยังไม่ยุติ แล้วก็เริ่มลุกลามเข้าใกล้พื้นที่ชุมชน รวมถึงส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนแล้วค่ะ แต่ว่าทางการของอินโดนีเซียก็ยืนยันนะคะว่ากระแสลมในช่วงนี้จะไม่ทำให้หมอกควันลอยไปไกลถึงสิงคโปร์เหมือนปีที่แล้วค่ะ ค่ะ ส่วนบ้านเรานะเตยที่จังหวัดลำปางค่ะ สถานการณ์หมอกควันยังคงส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันลดปัญหาหมอกควันนี้ด้วยการไม่เผาป่านะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฝดลมฟ้าพยากรณ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แหมว่าวนี้สวยจังเลยนะเตยทำเองหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าเพิ่งซื้อเมื่อกี้นี้เอง
ก็ว่างั้นแหละไม่งั้นไม่สวยแบบนี้หรอก